สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องของระบบ Login แยก User นะครับสมมติว่า User ตัวนี้ User Name Password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ชื่อสมชาย ก็จะไปเปิด Data Table ของฝ่ายวิชาการนะครับคือ Data Table ตัวนี้ User ที่ สอง Name สอง นะครับ รหัสนี้ก็จะไปเปิด Data Table ของฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ Name สาม ก็จะมาเปิด Data Table การเงินนะครับ Name สี่ นะครับ ก็จะเป็น Data Table เป็นบุคคล เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะแยก Data Table ยังไงนะครับ อันแรกเป็น Name หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ Login ก็จะเข้า Data Table วิชาการ ที่เป็นสีเขียวนะครับ พร้อมทั้งมีชื่อของผู้เข้าระบบ แล้วกด Log Out ต่อไป Name สอง Name สอง ก็จะเป็นอีก User หนึ่งแล้วก็เข้า Data Table อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าระบบ Data Table ที่เป็นบริหารทั่วไปนะครับ อันนี้ Name สอง บริหารทั่วไป ต่อไป Name สาม ก็ต้องมาเข้า Data Table การเงินนะครับ Name สาม เราสามารถเปิดดูรหัสได้นี่นะครับ Login Name สาม ก็จะมาเข้า Data Table การเงินนะครับ มันก็จะแยกเป็น Data Table คนละอันไปเลยต่อไป Name สี่ ก็จะต้องมาเข้า Data Table ที่เป็นบุคคลนะครับ Name สี่ ต้องเป็นบุคคลนะครับ เป็นบุคคล โอเคนะครับ นี่ก็เป็นระบบ Login แยก User นะครับ Data Table ทำไว้ทั้งหมด สี่ ตารางนะครับ สี่ Data Table แล้วก็จะมี Log ไฟล์สำหรับเก็บประวัติคนที่เข้าระบบนะครับ ระบบนี้ไม่ได้แจกนะครับ มีอยู่ในสมาชิก วี ไอ พี เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ